กราบสวัสดีพี่น้องของเพื่อนทุกท่านนะคะผู้ติดตามทุกท่านค่ะวันนี้ Pinyada ก็อยากจะกินข้าวเหนียวแต่ว่าไม่ได้แช่นะจ๊ะ แช่มาแป๊บนึงเพื่อนๆแต่ว่าจะทำแบบเร่งด่วน ก็เลยจะเติมเป็นน้ำร้อนไปเลยนะคะ หลังจากที่เรา นำน้ำร้อนนะคะมาแช่กับข้าวเหนียวข้าวเหนียวแช่กับน้ำร้อนนะพูดกลับกันค่ะเพื่อนๆคะเราก็ จะนำน้ำออกนะคะแล้วก็แช่อีกรอบหนึ่งจากนั้นเราจะใส่หวดค่ะเล็กๆของเราอันนี้นะคะแล้วก็จะนำไปนึ่งกันค่ะ นี่ก็จะเป็นหวดเล็กๆของเรานะคะนำไปนึ่งกันเลยจ้ะ หลังจากที่เราตั้งหม้อจนร้อนแล้วนะคะฝนจะใช้เป็นหม้อแบบทรงสูงนิดนึงนะเพื่อนๆคล้ายๆหวดแหละ ตอนนี้น้ำก็ร้อนแล้วเนาะ ดาก็จะใส่ลงไปเลยจ้ะ ประมาณนี้ จริงๆเขาจะมีฝาปิดด้วยเนาะก็ปิดฝาไปเลยนะคะทิ้งไว้ประมาณสิบห้านาทีจ้ะเราจะมาดูกันนะคะ ระหว่างที่เรานึ่งข้าวเหนียว Pinyada ก็จะมาทำลาบนะจ๊ะแต่ว่าวันนี้จะใช้เป็นแบบสูตรเจ้าคุณพ่อ <laughs> เจ้าคุณพ่อยังไงก่อนอันนี้จะเป็นข่าอ่อนนะเพื่อนนะ ข่าอ่อน Pinyada จะนำมาคั่วนะคะเอามาคั่วก่อนจะให้มันพอหอมๆจริงถ้าเป็นสูตรพ่อน่ะเขาจะคั่วให้มันหอมนะคะตะไคร้อะไรพวกนี้แหละ เป็นสูตรบ้านๆนะคะ ก็ให้มันหอมแล้วเราก็จะนำไปตำแล้วก็ไปปรุงเครื่องผงลาบพวก เครื่องปรุงลาบทั้งหมดนั่นแหละค่ะเพื่อนๆค่ะ ระหว่างนี้เราจะมาเตรียมเนื้อที่จะทำลาบกันนะคะซึ่งเนื้อเนี่ยมันจะมาเป็นแพ็คเนอะเพื่อน ก็จะมีทั้งหมดแปดชิ้นด้วยกันเป็นเนื้อสันในนะคะเดี๋ยวเราจะมาหั่นแล้วก็จะนำไปคั่วกันเลยจ้ะ ซึ่งเนื้อเนี่ยมันจะมีหลายชิ้นเนอะเพื่อน Pinyada ก็เลยจะเก็บใส่ใส่กล่องไว้ก่อนนะคะเอาไว้ทำเป็นสเต็กอะไรอย่างเงี้ยแต่จะใช้แค่สองชิ้นเนาะ วันนี้เราจะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะคือจะชอบชิ้นเท่าไหนก็หั่นเท่านั้นนะแต่ว่าวันนี้ฝนอยากกินแบบ ชิ้นแบบเล็กๆกับเพื่อนก็เลยจะหั่นหั่นแบบนี้ คือเราจะนำ พวกเนื้อสันในพวกนี้ไปย่างก่อนก็ได้นะคะเราก็จะมาทำเหมือนแบบลักษณะคล้ายๆกับน้ำตกแหละเพื่อนๆลาบน้ำตกนะจ๊ะเราก็จะหั่นไปเรื่อยๆนะคะ ระหว่างที่หั่นเนื้อเนี่ยกลิ่นข้าวก็เริ่มออกแล้วเนาะข้าวเหนียวเริ่มจะสุกแล้ว ก็เราจะนึ่งข้าวเหนียวประมาณ สิบห้านาทีแล้วก็จะกลับข้าวเหนียวเนาะจากนั้นก็จะดูว่า โอเคไหมสมมุติว่าถ้าข้าวมันแข็งไปนะเราก็ใช้น้ำที่เราแช่ข้าวนั่นแหละเพื่อนๆเอามา ราดลงไปแล้วก็นึ่งต่อไปอีกสิบห้านาทีเนาะก็จะได้ข้าวเหนียวที่นุ่มและหอมอร่อยนะจ๊ะ อยู่อยู่เมืองนอกเนาะบางทีเราบางทีลืมอ่ะเพื่อนอยากกินข้าวเหนียวแล้วก็ลืมแช่เนาะด้วยความที่เราเราทานข้าวเจ้าทุกวันนึกออกไหมเราหุงข้าวง่ายๆเนาะข้าวเจ้าก็จะหุง ในหม้อง่ายๆแต่ทีนี้ข้าวเหนียวเนี่ยบางทีมันต้องแช่เนาะ ก็จะเป็นสูตรเร่งรัดแล้วพอดีบ้าน Pinyada ไม่มี ไม่มีไมโครเวฟถ้ามีไมโครเวฟเนี่ยเราเรา เราสามารถหุงไมโครเวฟก็ได้นะคะก็คือใส่น้ำแล้วก็ล้างล้างแล้วก็ใส่น้ำแล้วก็ใส่ตู้ เอ่อตู้ไมโครเวฟไปเลยนะคะสิบห้านาทีจากนั้นเราก็จะมาดูอีกรอบหนึ่งแล้วก็กลับกับข้าวเหนียว เราก็จะได้ข้าวเหนียวเหมือนกับที่เราแช่เลยเนาะเพื่อนเนาะก็เป็นเทคนิคดีๆนะคะหรือว่าถ้าเป็นพวกข้าวเหนียวมูนอันนี้มันเหมาะสำหรับเด็กหอนะ <laughs> คนที่อยู่ไกลบ้านที่เครื่องไม้เครื่องมือไม่ครบแล้วเราก็จะต้องดัดแปลงเนาะว่าเออทำแบบไหนที่มันจะได้กินง่ายๆไวๆวัตถุดิบครบอะไรครบอย่างเงี้ยน้องเพื่อนเนาะก็มันก็จะได้กินง่ายๆเมามัวไปตอนนี้เนื้อเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะเป็นเนื้อส่วนชั้นในนะคะจากนั้นเรามาดูข้าวเหนียวเนาะว่าเป็นยังไงบ้างเฮ้ยเริ่มได้แล้วนะเพื่อนนะนี่เดี๋ยวเราจะนึ่งต่อไปอีกนะคะก็คนๆดูนุ่มใช้ได้แต่ว่าผมจะนึ่งต่อไปอีกเนาะแป๊บนึงจากนั้นผมจะใช้หอมตัวนี้นะคะลักษณะคล้ายๆกับหอมแขกแต่ว่าเป็นหัวเรียวๆยาวๆมันกึ่งหอมแขกกับหอมหัวใหญ่นะคะเพื่อนๆค่ะรสชาติก็หอมอร่อยดีค่ะแล้วก็จะมาหั่นหอมเนาะ นี่แหละประมาณนี้นะจ๊ะนะจ๊ะเอาไว้เป็นกับแกล้มด้วยเนาะประมาณนี้มันก็มีผักชีใบเลื่อยนิดหน่อยนะมันก็จะใส่ไปด้วยแล้วก็มีใบสะระแหน่เนาะหลังบ้านแต่ว่ามันต้นมันยังไม่ใหญ่เพื่อนๆก็เลยไม่อยากจะไปอะไรกับมันมากก็จะใส่ใบนี้ไปด้วยประมาณนี้แล้วก็มะนาวนะจ๊ะแต่ว่าผมจะหั่นมันมีที่ใช้อยู่แล้วหั่นไว้ก่อนนะจ๊ะประมาณนี้แหละก็จะเป็นมะนาวเนาะก็จะใส่มะขามเปียกด้วยนะคะตอนนี้ข่าได้ที่แล้วเนาะแต่ว่า Pinyada ก็คือปิดปิดไฟไปแล้วนะจ๊ะแต่ว่าเดี๋ยวจะรวนหมูอีกรอบหนึ่งรวนหมูเพื่ออะไรก็คือการทำให้มันสุกแหละเพื่อแต่จะเอาข่าไว้ก่อนนะคะวันนี้ฝนจะไม่ตำเนาะแล้วก็จะใส่น้ำร้อนไปนิดนึงเลยค่ะแล้วก็จะรวนหมูต่อเลยเนาะมีน้ำมานี่แหละพอคลุกคลิกนะจ๊ะพอคลุกคลิกคลุกคลิกคลุกคลิกยังไงก่อนเฮ้ยตอนนี้ข้าวเหนียวของเราแบบว่าหอมมากเพื่อนดูข้าวเหนียวว้าวจะเสร็จแล้วอีกแป๊บนึงอีกแป๊บนึงน้ำร้อนแล้วเราก็จะใส่หมูลงไปเลยนะจ๊ะง่ายๆง่ายจริงปะเนี่ยจากนั้นก็จะคั่วหมูให้มันสุกเลยจริงกระทะมันร้อนอยู่แล้วอะเนาะคั่วพอให้มันเป็นน้ำขลุกขลิกอะตอนนี้หมูเราก็สุกได้ที่แล้วเนาะ Pinyada ก็จะตักใส่กระมังที่มีหัวข่าอยู่นะคะตักใส่ไปเลย นี่ กำลังร้อนๆเลยเรามาดูเครื่องปรุงกันนะคะ ว่ามันมีอะไรบ้างก็จะมีพริกป่นค่ะมะขามเปียก Pinyada จะใส่มะขามเปียกนะคะ นี่ และนี่ก็คือทามารีนหรือว่ามะขามเปียกนั่นเองนะคะ จะใส่ไปแป๊บแก้ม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 นะเพื่อนนะ แล้วก็ใส่ผงนัวนะจ๊ะ ชอบน้อยใส่น้อย ชอบมากใส่มาก ใครอยากนัวมากๆก็ใส่ ไว้ ก็จะเป็นข้าวคั่วจ้ะ ข้าวคั่วเนาะ ทีนี้เราก็จะคั่วด้วยข้าวเหนียวเนาะ คั่วเสร็จเราก็จะใส่ตู้เย็นไว้ มันก็จะกลิ่นหอมก็จะยังอยู่เนาะเพื่อนๆมันจะไม่เหม็นหืนนะคะ จากนั้นก็จะใส่พริกป่นค่ะ วันนี้จะไม่กินเผ็ดมากเนาะ นี่คือไม่กินเผ็ดมากนะ <laughs> หลายคนถามว่านี่ไม่เผ็ดแล้วหรอ เพื่อนที่บ้าน Pinyada ไม่มีน้ำปลาร้า เอ้ยไม่มีน้ำปลาเนาะ ก็จะใส่น้ำปลาร้าลงไปนะจ๊ะ ประมาณนี้สักประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ใส่เกลือนิดหน่อย ก็จะเป็นเกลือฮิมาลายาเนาะ สีชมพูนะจ๊ะ นิดนึง เค็ม เป็นโรคไตพอดีละ โรคไตก็ถามหา บีบมะนาวลงไปเลย งั้นมะนาวมันไม่มีน้ำเนาะ นี่ ใส่มะนาวลงไป ใส่เปรี้ยวตัดคาวเนาะ จากนั้นก็โคเลโคเลค่ะ ตอนนี้กลิ่นข่ามันก็จะออกเนาะ เราจะไม่กินเผ็ดมากเนาะ ไม่ไม่เผ็ดมาก สีก็ได้อยู่ ใส่หอมลงไปเลยจ้า คือใครจะใส่น้ำปลาก็ได้นะ แต่ว่าที่บ้าน Pinyada ไม่มีน้ำปลาก็เลยตัดปลาร้าไปหน่อยนึงแล้วก็ใส่เกลือ หรือจะใส่แค่เกลือก็ได้นะจ๊ะ ผักหอมเปรย์มีอะไรก็ใส่ๆลงไปจ้าเพื่อนๆ จากนั้นก็โคเลโคเลให้เข้ากัน ชิมรสชาตินะคะ ใครชอบเปรี้ยวเค็มเผ็ดยังไงก็เพิ่มรสชาติเอาตามใจชอบเนาะ เครื่องปรุงลาบทั่วไปนะจ๊ะ วันนี้สูตรนี้เพิ่มเติมแค่ หัวข่าเนาะ ข่าอ่อนนำมาคั่วนั่นเองจ้ะ ไปจัดจานกันเลยนะจ๊ะ และนี่ก็จะเป็นจานที่เราจะใส่นะคะ สั่งตรงมาจากบ้านเราเมืองไทย ลาบเสร็จแล้วก็ใส่จานนะคะ จัดไปเลย นี่ ถามว่ากินกี่คน คนเดียวเท่านั้น แทนแทนแทน ข้าวเหนียวเราก็เสร็จแล้วนะคะ ลาบก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว พร้อมเสิร์ฟพร้อมทานมากเลยนะคะ ก็จะทานคู่กันเนาะ ก็จะมี วันนี้ลาบหมูง่ายๆค่ะ ใส่ขาอ่อนนะคะ แล้วก็จะมีข้าวเหนียวเนาะ ซึ่งสูตรข้าวเหนียวก็หุงง่ายๆเนาะ เราจะนำข้าวไปแช่ก่อน สิบห้า นาทีนะคะ ด้วยน้ำร้อนนะคะ แล้วจะนำมาล้างให้สะอาด เสร็จแล้วก็แช่ต่ออีก สิบห้า นาทีก่อนที่จะนำมานึ่งประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีค่ะ ก็จะได้ข้าวเหนียวสวยๆ น่ารับประทานแบบนี้นะคะ พูดแล้วน้ำลายไหลเพื่อนๆ ขอตัวไปทานก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมการทำข้าวเหนียวแล้วก็ลาบในวันนี้นะคะ เพื่อนๆ โชคดีมีความสุขทุกๆคนค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ